สวัสดีครับช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว DIY นะครับวันนี้พามาดูลำโพงฮอร์นจิ๋วนะครับ นี่นะฮะตัวนี้เอาไว้สำหรับใส่กับดอกแหลมนะครับ tweeter ขนาด 1.5 นิ้วอย่างเช่นตัวนี้นะครับปกติดอกแหลม tweeter เนี่ยมันก็จะมีมาเป็นแบบนี้ไหมครับที่เราเอาไปใส่ตู้ลำโพง DIY อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับเสียงแซกเสียงอะไรนะแล้วแต่จะเรียกกันอะไรกันนะครับก็คือลำโพงเสียงแหลมตัวเนี้ย ไซส์ขนาด 1.5 นิ้วนะครับแล้วก็เอามาใส่ ด้านหลังแบบนี้ นี่แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็นลำโพงฮอร์นเสียงแหลม นะครับลักษณะแบบนี้ นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เจ้าตัวปากฮอร์นเนี่ยใช้อะไรทำนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็กำลังพิมพ์อยู่นะครับตัวนี้เป็น เครื่องพิมพ์3มิตินะครับที่เราเรียกว่า 3D Printing นั่นแหละนะครับตัวนี้มันจะทำการพิมพ์เส้นพลาสติกนะครับเส้นพลาสติกก็คือเนี่ยเส้นพลาสติกที่เป็นม้วนๆเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ผ่านการ ทำให้ร้อนนะครับพอมันร้อนแล้วมันก็จะละลายแล้วก็พิมพ์ออกมาทางหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับโดย เครื่องพิมพ์เนี่ยมันก็จะมีแกน x y z นะครับเราก็ทำการเขียนโปรแกรมให้มันพิมพ์ตามแบบที่เราต้องการนะครับเราก็เขียนแบบเป็นรูปแบบ3มิติขึ้นมาก่อนนะครับคือเราอยากได้เป็นรูปทรงอะไรเนี่ยเราก็สามารถเขียนแล้วก็พิมพ์ออกมาได้เลยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ